สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ก็มาไลฟ์ขายของคู่กัน ให้เหล่าลูกทัพได้หายคิดถึงกันแล้วสำหรับแน็กชาลีและจีกามิน และยิ่งใกล้วันที่นายหญิงจะกลับเกาหลี ยิ่งดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่านายหญิงกับท่านแม่ทัพจะสนิทกันมากขึ้น งานนี้คงไม่ต้องถามว่าเป็นแฟนกันหรือยัง แถมระหว่างที่ไลฟ์ท่านแม่ทัพก็มีเอามือไปโอบไหล่ของนายหญิงด้วย จนนายหญิงถึงขั้นแซวว่า โห อันนี้อันนี้ พร้อมชี้มือไปที่มือของท่านแม่ทัพที่กำลังโอบไหล่อยู่ นายหญิงของเราก็เริ่มจะเข้าใจและพูดภาษาไทยได้เยอะขึ้นมากๆแล้ว เห็นแบบนี้เหล่าลูกทัพต่างก็พากันฟินไม่ไหว และสำหรับวันนี้ก็มีคนถ่ายคลิป ขณะที่ท่านแม่ทัพได้พานายหญิงไปเดินห้างกันสองคน ในลุคแต่งตัวสบายๆทั้งคู่ แต่ก็ยังมีคนเห็นและจำได้ว่านี่คือนายหญิงกับท่านแม่ทัพ และเมื่อถามนายหญิงว่าเดินเที่ยวห้างรู้สึกยังไง นายหญิงบอกว่าอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่สบายบ้าง ที่ต้องใส่แมสแต่ก็มีคนจำได้เยอะเลย ก็ขอบคุณมากๆ กังวลเล็กน้อย เพราะต้องใส่แมสแต่ก็มีความสุขมาก เพราะมีชาลีเดินอยู่ข้างๆ และก่อนหน้านั้นท่านแม่ทัพก็ได้โพสต์ขอความร่วมมือแฟนคลับด้วย ประมาณว่าเรื่องความเป็นส่วนตัวขณะกำลังกินข้าว ขอกินข้าวให้เสร็จก่อน ถึงจะถ่ายรูปได้ และถ้านายหญิงหิวมากๆ ต้องกินข้าวให้เสร็จก่อน เรียกได้ว่า งานนี้ก็เป็นอันว่าแม่ทัพเข้าใจแฟนคลับ และแฟนคลับก็ต้องเข้าใจท่านแม่ทัพด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ